และนี่คือหนึ่งจิตวิทยาดึงดูดคนหมดใจให้กลับมารักใหม่หนักกว่าเดิมค่ะ ก่อนอื่นองุ่นอยากให้คุณเข้าใจก่อนว่า การที่เราหมดใจจากใครสักคนเนี่ยมันเริ่มมาจากการหมดหวังก่อนเสมอค่ะ หมดหวังว่าอะไร หมดหวังว่ามันคงจะไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วแหละ หมดหวังว่าต่อไปนี้คงจะไม่สามารถไปกันรอดแล้ว ความหมดหวังมันสะสมมาจนถึงจุดที่เราปล่อยมือค่ะ จนเรียกว่าหมดใจกลางอากาศ หรือหมดใจแบบที่ไม่รู้ตัวค่ะ การหมดหวังหรือหมดใจเนี่ยมันไม่ได้หมดภายในวันเดียวนะคะ หรือมันไม่ได้อยู่ดีๆก็หมดไปเลยนะคะ แต่มันคือการหมดวันละนิดวันละน้อยค่ะ แบบที่เราไม่รู้ตัว หรือเราอาจจะรู้ตัว แต่เราคิดว่ามันคงไม่เป็นไร วิธีแก้ไขง่ายมากเลยค่ะ ให้คุณย้อนกลับไปทบทวนในตอนที่พวกคุณทะเลาะกัน ให้ดูจากจุดที่เขาเคยคอมเมนต์ จุดที่เขาเคยพูด เรื่องอะไรที่เขาไม่อยากให้เราทำเรื่องอะไรที่เราทำไปแล้วเขาไม่ชอบ เรื่องอะไรที่เราทำไปแล้ว มันทำให้เขารู้สึกไม่ดี แล้วเขาบอกคุณให้คุณปรับ ให้คุณแก้ ให้คุณหยุดทำแต่คุณไม่หยุด ความหมดใจมันจะเกิดจากเขาบอกคุณแล้ว แต่คุณมองข้ามค่ะ เขาจะค่อยๆรู้สึกว่าคุณมองข้ามความรู้สึกของเขา และถ้าคุณยังทำบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆ เขาจะค่อยๆหมดใจจากคุณไปค่ะ ดังนั้นเรื่องที่เขาเคยคอมเมนต์เคยบอกว่าเขาไม่ชอบ เขารู้สึกไม่ดี เขารู้สึกแย่ ให้คุณรีบหยุดทำในเรื่องนั้นโดยเด็ดขาดค่ะ และถ้าคุณหยุดทำในวันนี้ แสดงให้เขาเห็นว่าคุณกลายเป็นคนใหม่ เขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเคยบอกมันมีความหวังเล็กๆ ขึ้นมาค่ะ มันจะค่อยๆสะสมทีละนิดทีละหน่อย จนเขารู้สึกว่าทุกอย่างมันมีเค้าลางของความหวังขึ้นมา เขาจะกลับมามีความหวังขึ้นมาใหม่ในตัวคุณ คีย์ของข้อนี้ก็คือดึงความหมดหวังที่เขาคิดว่ามันน่าจะไปกันไม่รอดแล้วเนี่ย ให้เขามองเห็นแสงสว่างเล็กๆน้อยๆขึ้นมาค่ะ และถ้าคุณดึงความหวังที่เขาได้หมดใจไปแล้วให้กลับมาได้ มันก็คือการดึงหัวใจเขากลับมาด้วยค่ะ ถ้าพวกเราชอบเนื้อหาเกี่ยวกับจิตวิทยาความรักความสัมพันธ์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วองุ่นจะมาแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้ให้อีกค่ะ